ก็นั่งรถนะครับ วันวาเลนไทน์แต่ว่าผมมานั่งรถเล่นนะครับ นี่นั่งรถเล่นก็โอ้โห
ต้องเห็นข้างนอกรถก่อน
ฮะ
ต้องเห็นข้างนอกรถ
เอาไว้ไปดูในคลิปของ kamsingfamily ครับว่ามันคืออะไร แต่ว่านี่ไง โอ้โห เนี่ยมานั่งรถเล่นนะฮะ นี่ ที่นี่คือเยาวราช แฮปปี้ วาเลนไทน์นะครับ
หนูอยากได้ดอกไม้แบบคนอื่น
ฮะ
หนูอยากลงรูปกับดอกไม้
นี่ไง อ่ะ ได้ไหม โอ้ หนูต้องรอก่อนสิ ต้องรอก่อนสิ โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ที่เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห basic หนูบอกเลย
ไม่ต้องพูดจะพูดทำไมล่ะ
เวลาหึงทีอ่ะโอ้โห ไม่มีนะมายืนคุยอย่างเงี้ยเขาไม่คุยกับหนูเวลาเขาหึงอ่ะ
โหไม่ต่างกันเราก็เหมือนกันนั่นแหละ
สมมติว่าฉากเมื่อกี้เราคุยกับพี่ก้านใช่ไหมตัวสารวัตรเองเขาก็จะมาประชดประชันแต่ว่าถ้าเป็นพี่ตรงคือเขาก็จะมาบอกเลยว่าคุยทำไมใครให้คุยคุยทำไมทำไมไม่นึกถึงพี่ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นอ่ะไม่นึกถึงพี่หรือยังอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็จะแบบงงนิดนึงงงยิ่งกว่าของขวัญเมื่อกี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะแบบงอนไม่คุยกับเรา